คุณผู้ชมครับอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับถ้าเกิดทัวร์นาเมนต์ทีมชาติมาเมื่อไหร่ MTUTD.TV หรือ เอ็ม ที ยู ที วี เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการนำเสนอเรื่องราวของขุนพลช้างศึก วันนี้นะครับผมมีภาพบรรยากาศการซ้อมของขุนพลช้างศึกเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมานะครับโดย ครั้งนี้วินนี่วินฟิตเชฟเฟอร์ได้นำลูกทีม ยี่สิบสี่ รายลงฝึกซ้อมที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะฮะหลังจากก่อนหน้านี้ธีรศิลป์แดงดาได้ถอนตัวออกไปเนื่องจากได้รับอาการบาดเจ็บบริเวณศีรษะก็เย็บประมาณสักสิบเข็มส่วนข่าวข่าวของธีรศิลป์เดี๋ยวผมจะตามอัปเดตให้ในวันถัดไปนะครับและล่าสุดนะครับสุชาวนุชนุ่มก็มีอาการบาดเจ็บยังไม่หายขาดก็ถอนตัวไปอีกคนรวมไปถึงแอนโทนีอัมภัยพิทักษ์วงศ์ที่ไม่สบายจากอาการท้องเสียนะครับเจ้าตัวก็ไม่ได้ลงมาซ้อมก็ได้เพียงแค่นั่งดูเพื่อร่วมทีมเท่านั้นในขณะที่ณัฐพรพานฤทธิ์กับสุมัญญาภูริสายก็มีอาการบาดเจ็บบริเวณโคนขาหนีบก็ทำได้เพียงแค่วิ่งเบาๆแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่แพทย์นวดคลายกล้ามเนื้อนะครับส่วนแท็กติกแล้วก็ผู้เล่นที่วินนี่ฟิชเชฟเฟอร์จะวางเอาไว้ในเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติลาวนั้นก็น่าจะใช้ระบบ สาม ห้า สอง โดยนักเตะ สิบเอ็ด คนแรกที่คาดว่าจะลงสนามจะประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูเป็นกวินธรรมสัจจานันท์กองหลัง สาม รายนะครับ เริ่มจากทางซ้ายน่าจะเป็นปรัชสมัครราชนิเวศสิริวงศ์แล้วก็พานุพงษ์วงศากองกลาง ห้า รายเริ่มจากริมเส้นด้านซ้ายวิรุธกายเหยมกองกลางเป็นดัสกรทองเหลากับพิชพงษ์เฉยฉิวแล้วก็ธีรทรบุญมาทันน่าจะเป็นมิดฟิลด์ตัวรับส่วนจักรพันธ์แก้วพรหมก็จะไปเล่นทางด้านริมเส้นฝั่งขวาขณะที่คู่หน้าน่าจะทดลองใช้ธนาชนะบุตรกับกิรติเขียวสมบัติในการทะลวงประตูนะครับหลังจากที่ฝึกซ้อมเสร็จวินนี่ฟิชเชฟเฟอร์ก็ได้กล่าวว่าเกมนี้เราต้องการจะให้โอกาสนักเตะหน้าใหม่ที่เรียกเข้ามาติดทีมชาติได้ลงเล่นให้อย่างครบถ้วนก็ประชาสัมพันธ์นะครับคุณผู้ชมเกมการอุ่นเครื่องระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติลาวเนี่ยจะเกิดขึ้นที่สนามราชมังคลากีฬาสถานเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับบัตรราคาหนึ่งร้อยบาททุกที่นั่งถ้าเกิดใครว่างหรือใครมีที่ทำงานใกล้ๆกับสนามราชมังคลากีฬาสถานอย่าลืมมาให้กำลังใจขุนพลช้างศึกของเรากันเยอะๆนะครับฟุตบอลลีกนะครับทุกคนให้ความสำคัญกับสโมสรที่ตัวเองชอบกันอย่างเต็มที่แล้วนะฮะอย่าหันหลังให้กับทีมชาติไทยของเรานะครับมาช่วยให้กำลังใจพวกเขาเยอะๆนะฮะเพราะว่าทีมชาติลาวนะปัจจุบันนี้ก็ไม่ใช่ทีมที่เราจะประมาทเขาไปได้แล้วนะครับส่วนใครที่ไม่สามารถไปชมที่สนามได้ก็ยังสามารถตามติดการถ่ายทอดสดได้ทาง Star Soccer ที วี True Vision เจ็ดสิบห้า ได้อีกด้วยแหละครับยังไงก็ฝากแฟนบอลชาวไทยของเราทุกคนนะครับสนับสนุนทีมชาติไทยด้วยนะครับ